บั้งไฟห้าหมื่นนะครับบั้งไฟห้าหมื่นนะครับสองร้อยหกสิบคะแนนฐานจุดที่สามหมายเลขหนึ่งสี่ของนางสาวจันเพ็ญจากค่ายพิกุลทองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบคะแนน ฐานจุดที่สี่หมายเลขเก้าของนายทอง นายทองกรจันทภัยนะครับ จากค่ายสากลการช่างหนึ่งร้อยคะแนน ฐานจุดที่ห้าหมายเลขสี่ของคุณระพีพัฒน์จากค่ายเทพนมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน ขอบคุณครับ
ถอยถอยนะครับถอยถอยนะ
เอาระ ระวังด้วยระวังด้วยนะครับ
คนที่ไม่มี
ชัดชัยเบิงเด้อชัดชัย
ถอยออกถอยออก เออ
เอาเชิญกะทิต่อครับ
เบิร์ดเหรอครับ อ่านข้อมูลข้อมูลฐานที่ห้าฐานที่สี่ฐานที่สามฐานที่สองแจ้งเลย
ฐานที่ห้านะครับ
ถอยด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนถอยเด้อสิบล้านมาเลยประเทศนี้สิบล้านบางแรกนะครับ
เอาเชิญนะครับ โอ
เอ่อถอยถอย้นะครับ
ย
ถอย
ดื้อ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 อู้
โซโซ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ ผมอ่านผิดว่าท่านเอ่อประธาน
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
ขณะนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับบ้องไฟขนาดหกล้านกำลังจะขึ้นสู่ฐาน บรรยากาศขณะนี้หน้าฐานจุดนะครับบ้องไฟเสียนบันนั้น แบกไม่ไหว ต้องใช้รถพ่วงนะครับแต่เบื้องต้น ขอเสียงปรบมือกับหัวหน้ากระลงใจสังสาด้วยครับ
เอาเสียงปรบมือนะพี่น้อง
บั้งไฟสิบล้านท่านผู้ชม
บอกไฟสิบล้านว่าเป็นธรรมดาดิอ่ะท่านอาจารย์ขออนุญาตสักหน่อยนะครับ อันท่าน
อยากสอบถามว่าบ้องไฟบ้างนี้มีประดับไหมครับ
สัง
เทพเวลาบ้องไฟของคุณหมอนรงค์ชัย
บอกไฟ
สังสานั้นมีบ้องไฟประดับไหมครับ
มีบ่ครับ มีบ่
อ๋อมีนะครับเราจะได้
สวยสวย
เออ
คำนวณถูกครับ ขอบคุณครับ บ้องสังสานั้นนะครับ เราจะมีมีกลอนนะครับ เป็นกลอนนำเสนอนะครับ
ตอนนี้กำลังดึงบั้งไฟสิบล้าน
อ่า
ขึ้นฐานท่านผู้ชม
บั้งไฟสิบล้านนี่ บริหารเวลาเลยเลยนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้ครับท่านครับ เอ่อบ้องไฟสิบล้านอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหมครับ เราจะปล่อยสี่ฐานนี้ก่อนได้ไหมเออเราจะได้มีเวลานานๆ
ได้ครับได้
ดีไหมครับ
ได้ครับ
ขอหารือนะครับ ขอหารือนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่
เออ
บอกเวลาอย่าอย่าเพิ่งดึงดีไหมครับ
กำลังเตรียม มัด
เออโอเคนะครับเข้าใจตรงกัน
ได้ครับได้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 
บั้งไฟเรา
ด้วย
ฐานสอง
จะได้นำขึ้น
ความเคารพครับ
สามสี่ห้าปล่อยก่อนบ้องไฟสิบล้านนั้น
สู่ฐาน
ช่างเอ่อขอความร่วมมือช่างดูแลความปลอดภัยด้วย อย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุก่อนจะจุดนะครับ มีอะไรครอบไว้หรือเปล่านะครับ ปลอดภัยนะฐานสองสามสี่ห้าเชิญครับ
โอเคนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองฐานที่สาม
เอา
ลบลบได้จังหน่อยได้บ่
โอ้ตื่นเต้นคักๆท่านผู้ชม
บอบอให้เพิ่นต่อสาย
นะครับความสนใจ
ผู้คนก็
ไฟมาแล้ว
นะความ
เยอะ
สิลง
สนใจอยู่ที่ฐานจุดที่สอง
สนใจใน ตอนนี้กำลัง
นะครับเป็นบั้งไฟแสนของคุณอิทธิรัตน์ระโยธีมอบหมายทางด้าน เบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
อ่าท่านอาจารย์
ครับผม
มองมุมนั่นแม่อันเบ้าจักบาทได้นั่น
เน้นเน้นเน้นถอยลงลูกถอยลงพอไงพอไงถอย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 
เออ เออพ่อใหญ่ถอยโอลงจากคู่ครับ
ถอย
เออ
ลงจากคู่ถอยมาครับ
ความเคารพ
ถอยถอยห้ามขึ้นทั้งคู่ว่ายังไง
เออเอาฐานที่สามนะครับ ท่านอาจารย์
ครับผมฐานที่สามนะครับ ฐานที่สี่ถอยนะครับ ถอยวันเดอร์ เราจะปล่อยบั้งไฟแสนได้ป่ะเนี่ยความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สามเป็นมาไฟหาหมื่นนะครับ
เอ่อเป็นบ้องไฟห้าหมื่นครับ ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับผมชัดเจนลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่สามหมายเลขสองห้าของนางนงรักโนภาสถวาย เออขอความร่วมมือนะครับ เคยแจ้งแล้วนะครับ แสดงว่าบ่ใครฟังกัน ลูกจะปูดอนเสาโหงนะครับ
แมนแมนแมนอยู่ครับ อาจารย์อันอันตัวนี้บ่ถูกต้องนะครับ อืมเออให้ฟังฟังโคศก
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สี่
ฐานที่สามปล่อยบ้องไฟไว้ก่อนนะครับ อย่าเฝ้าดึงขึ้น หัวหน้าใหญ่ลงมาก่อนครับ ลงมาลงมาลงลงมาก่อนครับ ด้วยด้วยความเคารพ
ต่อด้วย ต่อด้วยฐานที่ห้าเลยครับ ข้อมูลฐานที่ห้ามาเลย
เอ่อฐานที่ห้า
เข้าใจแล้วฐานที่สี่เข้าใจแล้ว
ฐานที่ห้า
เอาขยับแล้วครับฐานที่สามนะครับ ความสนใจไปอยู่ที่ฐานจุดที่สี่นะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สี่ของคุณธารรัตน์มิตรอุดม มอบหมายทางด้านค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่ง
ไป
ไป
เรียบเร็วเลยไม่เห็นแล้ว
โอเคครับ ครับขอหน่อยนึงนะครับอ่าก่อนที่จะปล่อยบ้องไฟขอหมายเลขด้วยนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ที่บันทึกข้อมูลเวลาทางศูนย์จับเวลามีจำนวนน้อยคนเด้อขอหมายเลขก่อนเพื่อเพื่อ
ลูกเจ้าพ่อเมืองแสน
เออ
ของนางสาวธารรัตน์ครับ
กะทิ
มิตรอุดม
ความพร้อมมาที่ฐานที่ห้าฐานสี่ถอยแล้ว
เอาฐานที่
ฐานสาม
ไฟสิบล้านขึ้นฐานแล้วผู้ชม
ห้า นัมเบอร์
ตื่นเต้นมากเลย
หกศูนย์
ครับผม
นสพิชุดา
ผสมสี
ปลาไหลสี
อ่า
เป็นบังไฟแสนเลยครับเด้อบังไฟแสน
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้าหมายเลข
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
560 ของนางสาววิชุดาประสมศรี
บั้งไฟ ล้านกำลังขึ้น
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
เฮ้ยหลบ
เทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
ไป ไหนอะโอ้ย ไปแล้วนู่นน่ะ สุด
ท่านกะทิเบิ่งได้เด้อลาเด้อตอน
เสียดฟ้า
ขอทาง
ตอนนี้ให้ท่านกะทิภาค
ขอทางบ้องไฟเข้าสู่ฐานนะครับ
อ่าทิศ
แต่ใครเก็บตั๋วก็หาไม่เจอนะมาส่งกรรมการด้วยนะครับ
ทิศทางปลอดภัยครับ
เอ่อท่านท่านที่เข้ามาในงานครับเราจะเก็บท่านละสองร้อยบาทนะครับเอ่อท่านเก็บเลยครับ ในแนวเขตปลอดภัยนี้ท่านต้องจ่ายคนละสองร้อยบาทครับผมด้านหน้าฐานนะครับ หน้าภูเดชคนละสามร้อยครับท่านครับ
ของเราของเราเป็นประเพณีด่านวัฒนธรรมประเพณี
ก็จะดึงท่านผู้ชม
เราว่าตอนไหนก็สร้างว่าใครก็อยากอยู่ใกล้ๆมา
ของคนอำเภอพนมไพร นะครับ ดังนั้นก็ขอความร่วมมือของท่านเองของตัวท่านเองนะครับ ให้ถอยถอยออกมาครับ
นี่คือเบื้องหลังในการดึง
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับบั้งแรกนะครับ
เอ่อบั้งไฟท่านผู้ชม
แต่ว่า
ขอความกรุณา ท่านถอยออกมาเพื่อความปลอดภัย
เอ่อคุณครูธนง
ครับผม
เอ่อบ้องไฟเสียบล้านท่านบอกว่าอนุญาตให้ไปดูใกล้ๆเลยสิบเมตรก็ได้ไปอย่างนั้นครับ
ซ่อนแล้วอีพ่อไป
เอ่อ เอ่อใครใจกล้านะครับ เข้าไปในระยะสิบเมตรครับ อนุญาตเป็นพิเศษครับ
บ่ บ่แมนบ่แมนนะขอขออนุญาตท่านเอ่อท่านอาจารย์วิรชัยเออสังซ่านี่
เจ้า
มาแตะพูนกะสร้างแล้วแต่บ้านอยู่ใกล้บ้านผมนะ
มาจาก
ครับ
บัตติ
แถวปาแกนะครับ ด้านซ้ายฐานไปซิกไกลๆนะครับ ด้านซ้ายครับ
กับบรรยากาศรอบๆโอ้โหผู้คน
ซ้ายฐานซ้ายฐานแถว
ด้านซ้ายของฐาน
มารอลุ้นกันคึกคักมากเลย
แถวเอาร่องน้ำเด้อนะครับ แถวร่องน้ำดูด้วย
เอามือขวาชี้บ้องไฟ
มาเป็นคู่เลย
มือซ้าย จับกระเป๋าเงินตัวเองเอาถามต่อไปนะ
อ่าท่านอาจารย์เด้อท่านประธานใหญ่วีรชัยพี่น้องเห็นเห็นอยู่บินวนอยู่บางอันอันนี้เพิ่นมาทัดถ่ายถ้ำเด้อเออ
อะ
ได้ละ
ปลอดปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว
ประธานท่านวีรชัย อยากให้อยากให้เบ้าแน่เลยแม่นายแพทย์สังเอ่อนายแพทย์แม่นรงค์ชัยสังซ่านี่แม่
ท่านท่านผู้กอง ท่านท่านผู้กองครับเรามีขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ เรามีขั้นตอนอยู่นะครับท่านใจเย็นนะครับใจเย็น
ก็ให้ผมแน่ครับ
เจ้าผู้กองครับขออนุญาต แจ้งเวลา บั้งไฟแสนฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขของคุณวรกฤษนะครับ เทเวลาครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคะแนน ฐานจุดที่สองหมายเลขสี่ของคุณอิทธิรัตน์ระโยธีจากค่ายเบิกฟ้านครแจสามร้อยห้าคะแนน ฐานจุดที่สามหมายเลขยี่สิบห้าของคุณ นัตราลักษ์โนภาสบ่ลูกเจ้าพ่อ ลูกเจ้าปู่ดอนเสาหงครับห้าสิบห้าคะแนนห้าหมื่นครับ แล้วก็ฐานที่สี่หมายเลขสามสิบเก้าของนางสาวธารารัตน์เนตรวงศ์จากค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนสองร้อยหกสิบคะแนน ผมครับ
บ้านดอนเจริญนะครับ ให้ท่านไปขยับรถของท่านด้วยนะครับ เพราะว่ามันกีดขวางเส้นทางนะครับอิซูซุ3475 กาฬสินธุ์นะครับ ที่จอดอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนเจริญนะครับ ไปขยับรถของท่านด้วย ขอบคุณครับ
ท่านกะทิน้ำนะอ่าท่านวินัยชัยน้ำน้ำเด้ออ้ายด้วยความเคารพบังไฟสิบล้าน มันเหมือนหลายเด้ออ้าย
เออ ท่านท่านท่านผู้กองพวกเรามีขั้นตอนอยู่แล้วครับ ท่านไม่ต้องห่วง เรามีขั้นตอนพยาบาลห้าสิบพรรษามหาจนตัวมหา.